สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub นะครับ วันนี้ก็นะครับตามที่สัญญาไว้นะครับ ว่าจะมีรีวิวทางฝั่ง ZDToys อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็นทางฝั่งของซูเปอร์ฮีโร่ที่ผมชอบที่สุดของทางฝั่ง Marvel นะครับในที่ฝั่งอื่นอย่าง ดี ซี ผมของผมจะเป็นแบ็คแมน ที่เมคอมิกของผมก็จะเป็นสปอนนะครับตอนนี้ก็จะมาอยู่กับ number one ของผมของทางฝั่ง Marvel นั่นก็คือ ZDToys Spider-Man Series สองครับ ซึ่งเอ่อ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าซีรีส์ ZDToys เนี่ยแท้จริงแล้วผมถ้าตอนผมตัดต่อคลิปแล้วรู้ขึ้นมาว่า ZDToys เนี่ยความจริงแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ทำของเล่นซูเปอร์ฮีโร่ออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นราคาอยู่ประมาณสัก สามสี่พันถึงเจ็ดพันนะครับ อยู่ที่แล้วแต่เกรดครับ คือต้องบอกว่าที่ผมชอบคือ ZDToys เขามีงานหลายเกรดมากครับเดี๋ยวเอ่อตัวที่อยู่มือผมเนี่ยคือเกรดแบบราคาพอได้ครับ คือราคาที่จับต้องได้คนทั่วไปจับต้องได้ จะมีเกรดสูงๆเลยที่ผมเห็นก็จะมีแบบ เอ่อตัวสามพันอันนี้คือจะมีที่ผมเห็นจะมีไอออนแมนนะ แล้วก็มีพูดราคาเจ็ดพันด้วยนะครับ ความต่างเป็นยังไงผมไม่ชัวร์ผมไม่รู้จริงนะพอดีว่าไม่เคยเล่น ZDToys ด้วยเวลาครับ เป็นอ่าไอเจ้าไอออน Spider-Man เนี่ยคือครั้งแรกของผมเลยนะครับ แล้วก็ มันแล้วก็จะเรียกโอเคผมชอบ Spider-Man แล้วก็ตั้งใจว่า Spider-Man ครับ แล้วก็นี่คือ ZDToys ของ Spider-Man ที่ผม มาเปิดซิงกับของเล่น Spider-Man ครั้งแรกของผมแบบจริงๆจังเลยนะครับซึ่งก็บอกว่า ZDToys ตัวนี้เนี่ยจริงแล้วมันคืองานของเล่นที่เอ่อ มาเพื่อสำหรับให้ทุกคนจับต้องได้สะดวกครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตัว ZDToys ที่เอ่อผมเคยรีวิวไปนั้น ก็มันเป็นการนำตัวละครจาก Marvel Cinematic นะครับ มาทำเป็นของเล่นในราคาที่จับต้องได้นะครับ ซึ่งเอ่อตัวว่ามีเจ้าเนี่ยคือแกะดำเลยก็ว่าได้ครับ เพราะ เพราะว่าเอ่อ สามตัวที่ออกมาครับก็มี Iron Man Thanos แล้วก็ Iron Spider-Man นะครับ เอ่อที่เขาบอกอันนี้คือซีรีส์สองครับซีรีส์แรกที่ออกมาสามคือสามตัวนั้นนะครับ ที่เน้นมาจากตัวละครจาก Marvel Cinematic นะครับ แต่ว่า พอซีรีส์สองเนี่ยผมเห็นจะมีอ่ากัปตันอเมริกา แล้วก็เอ่อ War Machine นะครับ แล้วก็มีตัวนี้มือที่ว่าแกะดำตัวเดียวของ ของซีรีส์นี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าตัวอื่นเขาโผล่มาแบบว่าตามหนังครับ มีนี้ไม่ใช่ตามหนังครับ คือดูจากดูจากตรงตรงนี้นะครับเห็นไหมภาพโปรโมทเนี่ยครับตัวกล่องเห็นไหมมันเป็นอิงมาตามแบบการ์ตูน comic มากกว่านะครับ มันดูไม่เหมือนอิงมาตามหนังฮะเรียกว่าแกะดำตัวนะครับ เพราะว่าดังนั้นเนี่ยจะมีนะครับ มีฮัก มีทรอ มีเดี๋ยวนะผมผมลืมแต่ผมจำได้ว่ามันมีตัวละครจาก Marvel Cinematic เยอะนะครับ เรียกเรียกว่ามีประมาณสักเก้าตัวหรือสิบสองตัวได้ถ้าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วผมไม่ได้เก็บต่อนะครับปลอดภัยนะหรือว่าผมจะบอกว่าผมอยากเก็บแค่ Spider-Man นะครับ เดี๋ยวดูค่ากล่องจะบอกว่าตัว ตัวกล่องเนี่ยตัวตัวหน้าตากล่องของตัว Spider-Man รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบการ์ตูนนะครับ แล้วก็เป็นหน้าตาสัญลักษณ์ของเขานะครับ ถ้าถ้าคนเล่นซีรีส์พวกเลโก้อ่ะจะจะคุ้นอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาเลโก้ทำหน้าไอคอนตัวละครเขาจะมาเนี่ยครับ แต่โอเคไอคอนตัวละคร Spider-Man ก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอ่ะ Marvel กับ Spider-Man นะครับ กล่องนี้มีอะไรนะฮะ แล้วก็เป็นท่ายืน pose ของ Spider-Man ครับเนี่ยบอกว่ามันมันเหมือนหลุด มาจากไหนไม่รู้นะครับ แล้วหลุดกรอบมาเลยครับเพราะว่าไอตัวตัวอื่นๆเนี่ยมันมาเป็นของ Marvel Cinematic นะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบ มัน <laughs> แบบไม่ได้อยู่ Marvel Cinematic นะครับ เป็นแบบเหมือน ตัวจากการ์ตูนมากกว่าครับ แต่ถ้าพูดตามตรงแล้ว Spider-Man ก็ถือว่าเป็นตัวละครนิยมที่สุดของ Marvel เลยถูกไหมฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Spider-Man เนี่ยคิดว่าน่าจะลูกรักตัวหนึ่งเลยนะครับ ให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ Spider-Man เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน comic ชื่อว่า Amazing Fantasy เล่มที่ สิบห้า นะครับ เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Spider-Man นะครับ เดี๋ยวขึ้นปกดูนะครับ ซึ่ง ทางเกม Marvel Snap เนี่ยก็มี skin ของเจ้า Spider-Man เวอร์ชัน comic นี้แล้วครับ เป็น skin ที่เอาเอ่อเอาปกของ comic เล่มนี้แหละ เจ้าเล่มนี้แหละ มาทำเป็น skin การ์ดของ Spider-Man นะครับ ซึ่งโอเคคือจริงผมซื้อมานานแล้วแต่ผมอยากแล้วผมอยากแกะมากเลย คืออยากอยากแกะมือสั่นมาตลอดนะครับแล้วนี้สุดก็เลยทำรีวิวแล้วกัน มันจริงมันจริงมันวันเนี้ยวันนี้มากแล้วผมอยากอยากรีวิวมากเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมีสาระตรงนี้นะครับ คือว่าคือผมอยากหยิบมาเล่นแล้วผมเลยเออขอรีวิวแล้วกันนะวันนี้ครับชั้นมาดูนะครับ Spider-Man กับเวอร์ชันนี้จะโอเคไหมนะครับ นี่พอออกมานะครับ ก็จะมีอย่างแรกเลยคือฉากหลังของกล่องนะครับที่ นี่บอกครับว่าถ้าเป็น Marvel Cinematic ครับ มันจะเป็นฉากของในหนังส่วนต่างที่สำคัญสำคัญถูกไหมครับ แต่อันนี้มาเป็นใยแมงมุมเลยนะครับ ให้รู้ว่านี่คือโซนของ Spider-Man นะครับ ก็เรียกว่าแตกต่างไปเลยครับ <laughs> ก็เรียกว่าเพราะว่าลูกรักครับ ก็คืออาจจะเป็นลูกรักของค่ายก็เลยต้องได้ทำเป็นของเล่นนี้นะครับ ซึ่งตัวกล่องก็ถามว่าน่าเก็บไหมมันก็พอได้อยู่นะครับสำหรับผมนะ เพราะอย่างน้อยมุมนี้ก็โอเคนะ โอเค แล้วก็บวกกับฉากนะครับเผื่อใครบางทีอยากเอาใส่กล่องไว้แหละ แต่ว่ายืมคู่กับฉากไว้ก็ไม่เลยครับ คือเอาพลาสติกออกก่อนอย่างนี้นะครับทีนี้ก็มาตัวของเล่นนะครับคือ Spider-Man นะครับ อุ้ย โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมค่อยๆออกก่อน นี่ไงหักขาหลุดเลย เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของค่ายนี้ที่ผมเล่นมาตอนของ ZDToys เนี่ยคือชิ้นส่วนมันจะนั้น ค่อนข้างจะแน่น แล้วก็ขาทำไม่ค่อยดีครับ เออโอเค เดี๋ยวนะ ประกอบขาก่อนนะครับ ก็อย่างรู้กันจะมีฐานมาให้ครับ แต่ทีนี้ ว่าคือฐานมันไม่ใช่ฐานที่เป็นแบบ ไอคอนของ Spider-Man นะครับ คือ Spider-Man เขาที่ไอคอนประจำตัวของเขาด้วยครับ ที่เราเห็นกันตาม comic ครับ ก็คือเป็นรูปไม่คืออย่างอันเนี้ยคือหนึ่งในนั้นนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยนี่คือหนึ่งในนั้นครับไอคอนหัว Spider-Man หรือบางทีจะเป็นไอคอนที่เป็นเอ่อแมงมุมครับ เป็นตัวแมงมุมนะ ถ้าใครเคยเล่นพวกเกม หรือเคยดูการ์ตูนดูหนังของ Spider-Man ครับไอคอนโลโก้เขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้มาเป็น A Avenger ก็รู้สึกแหม่งๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวตัวของ Spider-Man ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นเรียกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวกับ Marvel Cinematic ครับเสียดายนิดนึงนะ น่าจะเป็นไอคอนของแมนเองนะครับ แต่ก็จะได้อยู่นะว่าซีรีส์นี้ต้องการทำมาเพื่อชูโรง Marvel Cinematic นะครับ อืมแอบเสียดายนึงอ่ะ โอเค ที่มาที่ตัว Spider-Man นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าคลาสสิก Spider-Man นะครับ เดี๋ยวนะความเป็นคลาสสิก Spider-Man ครับที่ ว่าสีสันถือว่าออกมาไม่เร็วเลย เดี๋ยว ผมผมรู้สึกว่ากล้องผมตรงนี้มันจะมุมไม่ค่อยเห็นแสงมาก มันก็เลยหรือชุดสีเข้มครับก็เลยรู้สึกว่า สีออกดำๆครับ แต่ว่าจริงสีสีที่ผมเห็นในตัวนี้เดี๋ยวผมใกล้นึงกันนะ โอเคโอเคสีแดงครับเพราะว่ามันไกลเกินแสงมาจากแสงจากหลอดไฟห้องผมมันจะทำให้ดูสีดำๆนะครับ แต่ถ้าใช้โลโก้ของเนี่ยเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นโลโก้ดีนะเนี่ยผมดูนะ เดี๋ยวขึ้นรูปประกอบข้างๆให้ดูครับเนี่ยโลโก้ชุดแรกควรจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือไอ้เจ้าโลโก้ฐานเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะทำให้เป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าดันเป็นแบบนี้เป็นเป็นอเวนเจอร์ซะได้นะครับ เพราะว่าด้วยว่าบอกว่ามันตัวนี้มันดูดูดูก่อนไปหน่อยครับนี้อ่ะ Spider-Man หัว โอเคผ่าเลยนะครับลำตัวรูปร่างสรีระผ่าน แขน แขนจะมีข้างข้างซ้ายเป็น ท่าปล่อยยิงใยของเขานะครับ ซึ่งจริงแล้ว Spider-Man เนี่ยเอ่อดั้งเดิมจริงเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ยิงใยนะครับ ซึ่งอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมไม่เห็นป่ะนะครับเป็นนึงนึงอ่านี่นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะมันมีกำไลอยู่แล้วเนี่ยกำไลที่เป็นเอ่อตัวตัวยิง Spider Web นะของ Spider-Man ครับ คือดั้งเดิม Spider-Man คือจะยิงใยด้วยอุปกรณ์นะครับ มีเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์นะครับ ของหนังเวอร์ชันปี สองพัน ที่จะเป็นการยิงใยด้วยตัวเองนะครับ แต่จริง comic Spider-Man อ่า Amazing Spider-Man เดี๋ยวผมลืมชื่อเดี๋ยวแต่ผมจำผมเคยอ่านอยู่ผมเคยอ่านอยู่ ผมอ่านแล้วผมอ่านอยู่นะครับผมได้อ่าน Spider-Man ของเวอร์ชันนี้อยู่นะครับ คือจะการยิงใยด้วยมือนะครับ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Spider-Man ที่ยิงใยด้วยมือครับ ซึ่ง comic ก็แนะนำครับ ก็อ่านแล้วเพลินสนุกดีครับ เดี๋ยวผมขึ้นปกให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเผื่อสนใจก็ลองซื้อตามได้ครับ มันใน Google Store มีขายเป็นอีบุ๊กอยู่นะครับ นี้ผมก็ได้อ่านจากอีบุ๊กเอานะ ซึ่งสนุกดีสนุกดีครับผมสนุกดีนะเพลินดี นี่มือมือขวาจะเป็นมือกำมือกำนะมือกำโอเค ก็ได้อยู่มือขวาได้อยู่ โอเคครับทีนี้ด้านหลังบ้างนะด้านหลังก็จะเป็นอ่านะครับ โอ้เนี่ยก็เป็นมุมแบบนี้ก็ได้นะจริงแล้วแม่ด้านหลังก็เราก็เป็นมุมนี้ก็ได้นะเรียนดีนะฮะโอเค เนี่ยมุมครับชุดตัวขา อ่าเธอเธอ เป็นชุดที่ถ้าพูดตามตรงแล้วอิงมาตาม comic ดั้งเดิมครับ เพราะว่าถ้าผมจำผิดนี่ชุดแมน บางเวอร์ชันอย่างของ The Amazing เนี่ยโทนสีแดงจะเยอะกว่าสีน้ำเงินครับเวอร์ชันนี้จะค่อนข้างจะสมดุลกันเพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะเป็นโทนเน้นสีสมดุลกันนะครับ นี่ขยับแขนขยับได้มานี้โอเคแขนขยับได้หัวฟึบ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  ขาขาเนี่ยครับคือปัญหาของซีรีส์เนี่ย ZDToys คือขามันขยับได้ไม่ค่อยเต็มที่ครับเพราะว่าพอขยับปุ๊บมันหลุดเลยอย่างเงี้ย ขยับเล่นไม่ค่อยได้แขนขาเสียดายไหมผมแซวตรงนี้จริงอ่ะ ไม่งั้นน่าจะสนุกมันมือกว่านี้นะครับขยับนี่นี่ขยับแขนได้ไงขยับได้อยู่นะครับ แล้วก็ครับแล้วก็ตั้งฐานฐานดูนะครับ โอเคก็ได้อยู่นะ ครับ นี่ครับมันถือว่ามีลูกเล่นน้อยกว่าไอออน Spider-Man พอสมควรเลยครับเจ้าตัวนี้แต่ถือว่าเป็น Spider-Man คลาสสิกที่ถ้าคุณชอบชอบ Spider-Man แล้วอยากได้สักตัวหนึ่งมาเอาไว้วางตั้งโชว์โต๊ะคอมคุณอย่างนี้ผมว่าก็ work นะคือจริงผมผมซื้อเล็งไว้ว่าผมจะจะมาวางตั้งกับโต๊ะคอมผมนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวบอกผมชอบ Spider-Man ผมก็แบบอยากได้สักอย่างหนึ่งมาไว้ประดับ โต๊ะคอมผมเงี้ยก็โอเคอ่ะอาจจะไม่ใช่ตัว figure เล่นสูงๆอย่างนี้แต่ว่าดีไซน์ผมด้วยให้ผ่านอยู่ดีไซน์ให้ผ่านอยู่นะครับแต่การเล่นอ่ะแต่ใจเลยสำหรับผมปัญหาของซีรีส์นี้คือการเล่นมันดูไม่เต็มที่อ่ะถ้าคือขาข้อต่อขาอุตส่าห์มีข้อต่อไว้ให้ขยับขาได้แต่ท้ายขยับได้ไม่เต็มที่ครับแอบใส่ตรงเนี้ย ถ้าขยับได้ดีถ้าขยับขาได้อิสระกว่านี้ไม่ไม่ติดขัดเกินไปผมว่าก็ดีไม่น้อยนะ ว่าเสียดายอย่างเงี้ยแต่รวมๆถือว่าพอได้ครับฉันถ้าผมจะให้คะแนนเนี่ยอืมผมขอให้ไปสัก ถ้าเกี่ยวกับสมัยที่ยังพอมีลูกเล่นบ้างอ่ะเจ็ดได้กันนะครับเจ็ดรวมๆหมดชิ้นนี้คือเจ็ดนะครับเพราะว่าแต่ว่า มันควรจะได้สนุกมือได้สนุกมือกว่านี้ถ้าติดว่าขามันติดขัดเรื่องขาที่ขยับนิดนึงก็หลุดแล้วอย่างเงี้ยครับแบบเนี้ยหลุดแค่ ขยับนิดนึงไม่ได้เลยนะครับขยับได้แค่แขนอย่างเงี้ยเสียดายนิดนึงถ้าขยับได้ครบส่วนจะดีกว่านี้ครับแต่ถ้าซื้อมาตั้งโชว์สวยๆเนี่ยผมว่าก็ไม่เลวเลยเพราะว่ามันก็ คือคือมันกำลังดีอะสำหรับผมมันกำลังดีนะถ้าใครที่อยากได้ไปตั้งโชว์ครับ เออแต่จริงๆผมอยากซื้อมาไว้นั่งเล่นมากกว่านะ <laughs> แบบแบบเผื่อเผื่อเพลิน นี่ครับอันนี้ใครสนใจก็ถามได้นะครับในเซเว่นมีขายแล้วนะครับกับ ZD Toys Spider-Man นะครับ ก็สำหรับ Spider-Man ตัวนี้ก็ขอตัวลงเพียงนะครับมันไม่มีลูกเล่นอะไรมากครับจากแขนหัวที่ขยับได้แค่นี้นะครับมันไม่มีลูกเล่นมากจริงครับก็เป็นแค่รีวิว อ่าให้ครบตามที่สัญญาไว้นะครับ ก็สำหรับใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราที่ทำได้นะครับ พวกเรายังมีรีวิวกับของเล่นนะครับหนังภาพยนตร์หนังสือการ์ตูนอีกมากมายให้ให้ทุกคนติดตามดูตามป้ายยา ซื้อตามเล่นตามกันอ่านตามกันพวกนั้นนะครับเป็น ช่องแห่งการป้ายยาครับใครอยากโดนป้ายยาก็มาชมนี้ได้เลยนะครับถ้าใครเคยเล่นเจ้าตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่ายังไงนะครับชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนแชร์กันได้นะครับผมอยากรู้กันว่าคนที่สนใจซื้อเจ้านี่มาเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับพูดถึงเออมีเรื่องฮานึงฮาฮาอย่างนึงครับสำหรับผมตอนไปซื้อเจ้านี่มาคือ คือน้องเขาน่าจะสักอนุบาลสามหรือปหนึ่งเนี่ยแหละครับผมก็หยิบซื้อปกติแหละเนาะแต่ผมโดนจ้องหน้าแบบ เขามีซะแปลกใจแบบฮะแบบซื้อของเล่นที่เหรอแบบแบบ วัยเราวัยผมนี่คือซื้อของเล่นนี่คือแปลกสุดๆเลยเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยหรือหรือมันแปลกๆสำหรับประเทศนี้อยู่แล้วผมไม่รู้นะ คือแบบนั้นผมโดนจ้องแปลกๆเลยนะครับก็แบบ <laughs> คิดใจก็แอบฮามกันนะเรื่องนี้สำหรับตอนผมซื้อเจ้านี้มานะ แล้วแค่ผมชอบเจ้านี้แหละก็เลยซื้อมานะครับก็เดี๋ยวไว้มีตัวใหญ่ๆมาผมผมจริงๆผม Spider-Man ผมเล็งตัวไททันไม่อยู่นะครับไว้ได้มาก็เดี๋ยวไว้มา รีวิวให้ดูกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ทุกคนครับได้ใหม่ เวอร์ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามกันได้ครับ ก็วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับเย้